สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลางานไม้ป่านะครับ จะมีไม้ป่าทำสีดำด้วยนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับสองช่องทางการติดต่อสั่งซื้อสินค้านะครับ ตัวนี้นะครับ แจ้งราคาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้งานสีดำเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นราง เค วัน นะครับ เป็นราง เค วัน เหมือนกันนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ ไกกล่องสแตนเลสนะครับ Easy Lock นะครับ ระบบ Easy Lock นะครับ มีระบบช่วยล็อกตรงนี้นะครับ ล็อกง่ายนะครับ เซฟง่ายนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ใช้ไป สิบถึงยี่สิบ ปี ถ้าเกิดมีปัญหาก็ส่งกลับมาได้นะครับ ส่งกลับมาเคลมได้ ซ่อมให้ฟรีหรือว่าเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวไม้ป่านะครับ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต่างกัน สิบ บาทนะครับ ตัวทำสีก็เพิ่มมาอีก สิบ บาทเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตัวไม่ทำสีก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสเหมือนกัน ไกกล่อง Easy Lock เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ก็ให้ไปเหมือนกันนะครับ เป็นท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อย ปอนด์หนึ่งชุดนะครับ ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ ยางอีกหนึ่งชุดนะครับ เนี่ยครับ ให้ไปทั้งหมดนี้นะครับ พร้อมยิงนะครับ ลูกดอกยางท่อ พี อี ก็สามารถสั่งเพิ่มได้นะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ นะครับ งานไม้เนื้อแข็งนะครับ งานไม้เนื้อแข็งนะครับดูครับ สีดำพันเจ็ดนะครับ ไม่ทำสีพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอการทดสอบความแม่นยำนะครับ แต่ก่อนจะไปดูนะครับ ก็ไปดู ความปลอดภัยเรื่องความปลอดภัยของรางก่อนนะครับ ว่าราง เค วัน มันแตกต่างกับรางทั่วไปยังไงนะครับ ไปดูครับ ในรางทั่วไปที่เชือกวิ่งอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ปัญหาเวลายิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับ ทั้งๆที่เราเช็คดูแล้วว่าพันท่อดีนะครับ สายไม่ติดไม่ขัดนะครับ เชือกไม่มีที่ติดนะครับ เวลายิงออกไปลูกดอกก็ยังขาดทิ้งอยู่ดีนะครับ ปัญหาก็คือนะครับ เวลาเรายิงออกมานะครับ ลูกดอกถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันจะมีตำแหน่งที่เชือกมันหย่อนนะครับ แล้วเชือกที่หย่อนเนี่ยครับ มันอาจจะเข้าไปพันกับยางนะครับ ไปพันไปม้วนเข้า เราไม่รู้นะครับ ว่ามันจะพันท่าไหน นี่ผมพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แรงสะท้านแรงดีดของยางมันจะทำให้เชือกกระเด็นขึ้นมาพันนะครับ นะครับ แล้วลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับ พอวิ่งมาพ้นปลายรางนะครับ มันก็จะกระชากยางตามออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดึงยางตามออกมานะครับ แล้วก็ยางก็อาจจะกระชากลูกดอกกลับไปได้นะครับ ถ้าเชือกไม่ขาดทิ้งนะครับนะครับ ถ้าเชือกมันเล็กนะครับ มันก็อาจจะขาดทิ้งนะครับ ในกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นตลอดนะครับ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันลูกดอกขาดทิ้งอยู่บ่อยๆนะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับ มันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขุดรูไว้นะครับร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ แล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นะครับ นี่ครับ เชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับ เชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับ เชือกมันจะออกไปทางปลายนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับวันนี้จะพามาทดสอบความแม่นยำของ ปืนยิงปลา รุ่นไม้ป่านะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประกบคู่ชุดราง เค วัน นะครับนี่ครับ อีกข้างคาสแตนเลสนะครับ ไกกล่อง Easy Lock นะครับสแตนเลสครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทก็ได้ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ ยางหนึ่งชุดท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดแบบนี้นะครับ ครบชุดพร้อมยิงนะครับ หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนี่ครับเป้าที่ใช้ทดสอบนะครับ ผมจะเล็งใส่ตรงกลางๆตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีรอยอยู่นะครับ รอยตรงนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นบนลงล่างหรือเปล่า หรือว่าจะออกซ้ายออกขวานะครับ เดี๋ยวต้องดูตัวนี้เป็นหลักนะครับ ดู ดูรอยเก่านะครับ เป้าระยะที่จะยิงก็ประมาณสิบเมตรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการทดสอบกันครับ คลิปทดสอบชุดราง เค วัน เนี่ยก็มีเยอะแล้วนะครับ แต่ผมก็อยากเอารุ่นนี้มาทดสอบนะครับ มันก็ไม่ต่างกันนะครับ ความแม่นยำของรางนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ มันเป็นราง เค วัน เหมือนกันนะครับ ไปใส่กับกำคอใส่กับมือสอดอะไรก็ช่างนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ มันขึ้นขึ้นอยู่ที่รางนะครับ ความแม่นยำนะครับ พันท้ายเป็นส่วนหนึ่งนะครับ มาดูการทดสอบครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันจะโดนกลางไหมนะครับ หรือว่าไปโดนยังไงนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับมือเราด้วยนะครับ เวลาเรายิง อ่า ประมาณนี้ ก็เนี่ยครับ ผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับ ผมเล็งใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เล็งใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถือว่าแม่นยำนะครับ ถ้าเป็นปลาเนี่ยก็ประมาณนี้มันยังไงมันก็โดนอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้มันอยู่ข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับ ผมเล็งใส่ตรงนี้มันก็กินข้างมานิดนึงนะครับ มันอยู่ที่มือเราด้วยครับ นะครับ ครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ